สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ นุ่นก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ Bangkok International ครั้งที่ 45 ค่ะ และปีนี้นะคะบอกเลยว่ามีรถยนต์ไฮไลท์เยอะมากๆ แล้วก็มีรถยนต์แห่งอนาคตมากมายเลยสำหรับใครที่อยากจะดูนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาไปดูค่ะ ตามมาเลย
เริ่มต้นด้วยรถไฟฟ้าลูมิน ปุ๊กปิ๊กน่ารักที่เขาเรียกกันว่าเจ้าง่วง รถอเนกประสงค์ที่น่าจับตา เกีย คาร์นิวัล สัญชาติเกาหลี เบนซ์ ไมบัค นุ่มนวล luxury ฉางอันรถยนต์ไฟฟ้า 701 คาดมาแน่ ไอออนไฮเปอร์ SSR พละกำลัง 1,224 แรงม้า เบนซ์ Global Vision 1 11 ล้ำสุดๆ ค่ายใหม่อย่าง XPeng เปิดตัวรถบินได้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมอเตอร์โชว์ปี 2024 นี้นะคะ นุ่นพาทุกคนมาดูรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็นวัตกรรมยานยนต์ แต่ละบูธนะคะ แบบจัดเต็มจุกๆกันไปเลยนะคะค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่องทางของ Glasstech ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ